ได้ครับได้ นี่ หน้าว่าก้าวกู สองตัว สวัสดีครับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาเก็บกระบอกลันดักปลาไหลกันแล้วนะ ก็วันนี้มาดูกระบอกลันดักปลาไหลตีวัวหน้านะครับผมดักตามวัวกันหน้านะ น้ำมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับผมคิดว่าปลาไหลน่าจะอยู่ตามวัวกันหน้าแล้วนะ ก็โอเคครับผมก็เริ่มไปดูกันเลยว่านะเดี๋ยวแดดจะร้อนแต่ก่อนแล้วนะครับ มาดูกระบอกแรกกันก่อนครับผม ไม่ได้ อุ้ย กองหลวง ก็กระบอกลันบอกนี้นะครับ ได้นะ น่าจะก้าวกูนะครับ เห็นอยู่สองตัวนะ ตกใจหมดเลยเดี๋ยวกลองหลวง <laughs> โอเคครับผมไปดูกระบอกอื่นกันต่อแล้วนะ ไม่ได้ โอ้ ได้นะครับแต่ว่าตายแล้ว กระบอกนี้ได้นะครับ แต่ว่าปลาเลยมันตายแล้ว นี่ ปลาเลยตายแล้วครับผม ตัวใหญ่ด้วย ตายครับผม เสียดาย ได้ครับได้ นี่ หน้าว่าก้าวกูสองตัวนะครับ กระบอกนี้ผมดักตีว่าหัวมุมหน้านะครับ ก้าวกูสองตัวแน่นอน สุดยอด <laughs> เห็นตัวเลยครับผม พอดักตามหัวมุมหน้าไม่พลาดแน่นอนครับผมถ้ามีน้ำนะ นี่ได้มาสองตัวครับผม ก็ไม้นี่แหละเมื่อก่อนผมเคยมาดักแล้วนะครับแหลกดูน้ำปีที่แล้วนะครับ ไม้ที่อยู่หลังแตงน้ำของหมู่บ้านนะ ก็ในลูกกู้ตรงนี้นะครับก็เอารถแมคโครมาลอกไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ดักในนี้ มาดักในนาเหมือนเดิม ไม้นี่ ปลาได้เยอะที่สุดนะ ที่เคยดักมานะครับ ได้ไหม มันต้องได้เลยนะไม้นี้ นี่ได้ครับผม ตัวเล็ก ตัวเล็กนะครับ ได้แล้ว ตายแล้วครับ ไอ้เหี้ย ตายแล้วครับผมกระบอกนี้ ตายสองสามตัวเลย ก็เหยื่อที่ผมใส่ในกระบอกลั่นนะครับก็จะเป็นเหยื่อปลานิลต้มนะ ผมเคยลองใส่เหยื่อปูเหยื่ออ้อยเลยนะครับ มันไม่ค่อยก้าวนะ เหยื่อปลานิลนี่แหละนะก้าวดีสุดแล้วนะครับที่บ้านผม มันก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับบางพื้นที่ ปลานิลก็ไม่ก้าวนะ โอ้ยได้ครับกระบอกนี้ ก็บางพื้นที่มันกินไส้เดือนกินน้อยนะครับ แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่อำเภอนะว่าปลาไหลมันจะกินเหยื่อแบบไหนนะครับ แต่ละทีก็กินไม่เหมือนกัน ก็สำหรับบ้านผมนี่มันกินเหยื่อ ปลานิลต้มนะครับ เหยื่ออื่นมันก็กินเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกับปลานิลนะ ไม่ได้ครับผมกระบอกนี้ เนียนกระบอก เห็นนั่งแล้วครับ กระบอกนี้ยกมาน้ำไม่ค่อยออกเลยนะ ข้าวกูลาวครับผมเต็มกระบอกเลย ขยับตัวไม่ได้เลยนะปลาเลย ไม่รู้ว่าตายมั้งไหม ก้าวโกส่วนมากมันจะตายหนึ่งตัวนะครับแต่ตัวหนึ่งมันจะเป็น แต่ว่าบางที่ก็เป็นทั้งสองตัวเหมือนกันนะ น้ำก็เริ่มน่าจะตรงเบ็ดได้แล้วนะครับ ตาก็ไม่ใต้หน้านะครับ แล้วมาตรงแบบนี้นะ โอกาสได้หน่อย มันต้องให้เขาใต้หน้าก่อนนะ โอกาสได้ปลาจะเยอะว่าแบบนี้นะ ตาแบบนี้ปลามันจะอยู่ในป่าหญ้านะครับ มันไม่ออกมา ตาเขาใต้แล้วมันจะมาอยู่ตามหัวหน้า ได้ ได้ลาวครับผม ตัวนี้ ใหญ่อยู่ โอเคครับผม ก็ได้เก็บกระบอกลันดักปลาไหลเสร็จแล้วนะ วันนี้ก็ได้ไม่กี่ตัวนะครับ ก็โอเคนะครับ มาเตะปลาไหลกันนะ ได้ไม่กี่ตัววันนี้ อันนี้ก็เต็มกระบอกเลย ไม่รู้ว่ากี่ตัว สองตัว ตายหนึ่งตัว อันนี้ตัวใหญ่ ตาย ข้าวกู ตายหนึ่งตัวละ อันนี้ก็น่าว่าก้าวกูนะครับ ตายแล้ว ก้าวกูตายหนึ่งตัวตายแล้ว กระบอกนี้ตาย หมดแล้วครับผม ได้น้อยจังวันนี้ ก็มาดูปลาไหลต่างหมดนะครับ อันนี้ปลาไหลเป็นนะ ก็ปลาไหลตาย กี่ตัว5ตัวนะครับ ปลาไหลตายก็ตัวใหญ่ๆนะ ปลาไหลเป็นก็ตัวเล็กๆนะครับ ก็กระบอกลั่นที่9กูก็ ตาย1ตัวเป็น1ตัวตุกกระบอกเลยนะ ก็โอเคครับผมก็สรุปว่าไปเก็บกระบอกลั่นดักปลาไหลนะครับที่ไม้วัวหน้านะก็ได้ปลาไหลมาไม่กี่ตัวนะครับก็ช่วงนี้น้ำมันยังไม่มากที่นะปลาไหลก็เลยดักไม่ค่อยจะได้นะครับก็ต้องรอช่วงน้ำมากๆนะถึงจะดักได้เยอะนะครับ วันนี้ก็ได้ประมาณ2โลนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ